สวัสดีนะคะทุกคนนี่จ้าครีมที่เราใช้เป็นประจำนะคะ คือนี่จ้ามิส มิสนาล่านะคะทำมาจากอะโลโจหรือว่าว่านหางจระเข้จ้า นี่นะคะ แจ้งพิกัดร้านตรงนี้เลยจ้า มีโปรถึงมีชุดใหญ่ด้วยนะคะ โปร สามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สิบห้า กันยายนนี้จ้า แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะจ้า นี่จ้า เราจะมาให้ดูว่ามันเป็น นี่ใช้มาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ นี่ทุกคนดูเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมใช้มาเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่หมดเลยจ้า ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ นี่ค่ะ ดิฉันก็ นี่นะคะ ดูความซึมเข้าหน้าเร็วมากเลยนะจ๊ะ นี่คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะ ทุกเช้าเย็น มันเป็นฟิล์มกันแดดได้ด้วยนะจ๊ะ อะไรที่ทำมาจากว่านหางจระเข้นะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เนี่ยเราเป็นสิวนะทุกคนเห็นปะ แล้วมันก็จะเป็นรอยค่ะ ตอนนี้รอยดำก็หายไปนะคะ นี่เห็นไหมว่ามันซึมเร็ว มันซึมเร็วมากเลย และที่สำคัญราคาเบากระเป๋ามากเลยจ้า นี่นะคะ แล้วเราแถมมีชุดใหญ่ สอง สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีทุกอย่างเลย ทั้งโลชั่น ทั้งโฟมล้างหน้า แล้วก็ อ่า อะไรนะ โทนเนอร์ จัดชุดใหญ่นะจ๊ะ ส่งฟรีด้วยจ้า แจ้งพิกัดตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย ว่ามันซึมเร็วมาก คือหน้าเราเป็นสิวอ่ะ แล้วมันก็เราเป็นคนแพ้ง่ายด้วย ใช้อะไรก็แพ้ แล้วปรากฏว่าเรามาเจอครีมตัวนี้ มันเป็นอะไรที่นี่สิวเราแห้งมาแล้วนะ สิวตรงคางเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็ใช้ได้นานมากเลยทุกคน เดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่หมดกระปุกเลยจ้า นี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันซึม มันซึมเข้าไปเร็วมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดูนะคะ มันซึมเข้าไปนะคะ ใช้บ่อยๆแล้วน่าจะกระจ่างกระจ่างใสได้ค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเราจะเข้าสวนก่อนนะคะทุกคน ตอนเช้าเราจะเข้าสวน เออเนี่ยมันซึมกันแล้ว แล้วก็เบาหน้ามากเลยจ้า นี่นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตรงรอยหมองคล้ำตรงนี้นะคะ มันหายไปแล้วจ้า นี่จ้า ลองไปตามกันได้นะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ ลองไปตามกันได้เลยตรง